ราคาของ Bitcoin ในตอนนี้อาจจะเป็นจุดที่เรียกได้ว่าใครหลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้คาดคิดกันเอาไว้เลยนะครับ เพราะอะไรน่ะเหรอ คลิปคลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin นั่นเองนะครับ ก็อยากขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนเลยนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจดีๆ กันผ่านการกดไลค์คลิปนะครับ กดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับ กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ด้วยนะครับผมและปัจจุบันนะครับช่อง Ball Happiness Investor มีผู้ติดตาม หกพัน Subscribe เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผม ซึ่งในวันนี้ครับสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องเกี่ยวกับมุมมองของ Bitcoin ต่อจากนี้นะครับที่ผมได้มองเห็นนะครับ ซึ่งผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่ามีใครหลายคนคุณอาจจะไม่ได้เห็นในมุมตรงนี้ก็เป็นไปได้ วันนี้เลยจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งสิ่งนี้นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ก่อนจะไปฟังคลิปคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปฟังรายละเอียดกันเลย โอเค ตอนนี้นะครับผมเปิดกราฟของสกุลเงินดิจิตอลที่มีชื่อว่า Bitcoin กันขึ้นมานะครับ โดย time frame ที่ผมเปิดในตอนนี้นะครับเป็น time frame month นั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับ ตอนนี้ราคา Bitcoin จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย โดยประมาณนะ ก็ต้องถือว่าจากที่เดิมเคยร่วง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ up ขึ้นมานะครับประมาณ เจ็ดพัน จุด สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกๆ คนได้สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับผมเปิดเส้น เอส เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า กันขึ้นมานะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดีๆนะ สมมุติผมทำการลากตรงนี้ขึ้นมา คุณจะพบเจอว่าเออแนวของเส้น เอส เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เนี่ยมันจะมาแตะสุดๆเลยคือตำแหน่งที่ต่ำที่สุดของราคา Bitcoin ในช่วงเวลานั้นๆ นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่มันขึ้นไปจุดยอดนะครับ หรือยังไงก็ตามเวลาที่มันย่อลงมาเนี่ย เราสังเกตเห็นว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้ต่ำกว่า เอส เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตอนที่ราคา Bitcoin ขึ้นไปถึง หกหมื่นเก้าพัน โดยประมาณเนี่ย มันก็ร่วงลงมาไม่ได้ต่ำกว่า เอส เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ซึ่งในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ตีเต็มที่เลยนะ เอส เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ณ ปัจจุบันนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โดยประมาณ นั่นเลยไม่แปลกครับที่ล่าสุดครับคุณจะเห็นราคาของ Bitcoin นะครับร่วงลงมาที่จุดต่ำสุดนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ซึ่งมันก็คือเข้าเกณฑ์ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับถ้าคุณสังเกตดีๆ ผมเปิด indicator ตัวหนึ่งขึ้นมานะ indicator ตัวนี้มีชื่อว่า Stochastic นะครับ Stochastic ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับ ถ้าคุณเปิดกราฟขึ้นมาของ Time Frame Month นะครับ เส้นสีเขียวนี่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ K ครับ เส้นสี ส้มที่คุณเห็นอยู่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ D นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ครับ ทุกครั้งครับที่กราฟนะครับของ Indicator Stochastic ตรงนี้นะครับ มันร่วงลงมาแดน Oversold นะครับ ตรงนี้จะเป็นแดน Oversold เนาะ ตรงนี้จะเป็นแดน Overbought นะครับ พอมันร่วงลงมาแดน Oversold นะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ K คือเส้นสีเขียวตัดขึ้นทะลุเหนือเปอร์เซ็นต์ D ก็คือเส้นสีส้มขึ้นมานะครับ นั่นจะเป็นสัญญาณในการเข้าซื้อ สังเกตดีๆนะ ถ้าเกิดสมมติคุณทำการเข้าซื้อตรงนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมมติคุณได้ต้นทุน สี่จุดเจ็ดหนึ่ง แล้วคุณไปขายออกเมื่อไหร่ ก็ง่ายเลยครับ ไปขายออกบริเวณที่เปอร์เซ็นต์ K เปอร์เซ็นต์ D ตรงนี้ครับ เข้าไปสู่แดน Overbought แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดีๆนะครับ คุณก็จะพบเจอว่าเออสุดท้ายแล้วเนี่ยจุดที่เราสามารถขายได้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ สอง จุดตรงนี้เนาะ ซึ่งถ้าเกิดคุณขายนะครับ จะเห็นว่าเออมันก็จะทำให้คุณได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับผม ในขณะเดียวกันตำแหน่งบริเวณนี้เหมือนกันครับ นี่ครับเปอร์เซ็นต์ K กับเปอร์เซ็นต์ D เข้าสู่แดน Oversold พอมันตัดขึ้นปุ๊บคุณทำการเข้าซื้อ หรือถ้าเกิดรอตอนที่เกิด bullish engulfing ก็ได้นะ คุณก็จะได้ต้นทุนเข้าซื้อที่ confirm ขาขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะ สมมุติเราทำการซื้อนะครับประมาณแถวๆตรงนี้ สองร้อยหกสิบสอง นะครับ แล้วคุณก็รอจังหวะที่เปอร์เซ็นต์ K เปอร์เซ็นต์ D เนี่ยมันเข้าสู่แดน Overbought เกิดขึ้นนะ คุณจะเห็นว่าโอ้มันมีจุดครั้งที่ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่ สาม ครั้งที่ สี่ ครั้งที่ ห้า ครั้งที่ หก ให้คุณรอขายอยู่หลายรอบเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณรอถึงตรงนั้นนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าสมมติคุณไปถึงจุดยอดข้างบนสุดปุ๊บตรงนี้แล้วขายออกนะครับ ตอนที่มันตัดลงก็ได้นะ คุณก็จะได้ขายออกแถวๆ เก้าพัน กว่าไปจนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็ถือว่าไม่ได้แย่เลย จากนั้นนะครับพอร่วงลงมาตรงนี้ครับเปอร์เซ็นต์ K เปอร์เซ็นต์ D เข้าสู่แดน Oversold เนาะพอมันตัดขึ้นปุ๊บคุณก็ทำการเข้าซื้อในแท่งถัดไปได้เลยนะ เพราะว่ามันเกิด bullish engulfing บริเวณตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ในที่นี้คุณจะได้ต้นทุนประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะ จากนั้นเรารอเปอร์เซ็นต์ K เปอร์เซ็นต์ D ไปเข้าสู่แดน overbought นะครับ นี่คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ นี่คือตำแหน่งที่สองนะครับ จะเห็นว่ามีอยู่ สอง ตำแหน่งให้คุณรอขายออกนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำการขายออกแถวๆนี้เนาะ คุณอาจจะได้ขายออกแถวๆประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ตีไป สามหมื่น จนถึง สี่หมื่นสองพัน หรือคุณอาจจะได้ขายออกแถวๆนี้ก็คือประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ถึง ห้าหมื่นเก้าพัน ก็ได้กำไรทั้งคู่ สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคืออะไรครับ ในจุดปัจจุบันนี้ครับ นี่ครับสังเกตดีๆครับ นี่ครับเปอร์เซ็นต์ K กับเปอร์เซ็นต์ D เข้าสู่แดน Oversold เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ K เพิ่งทำการตัดเปอร์เซ็นต์ D เนาะ ในที่นี้คุณอาจจะรอให้มันเกิด bullish engulfing ก่อนก็ได้แล้วค่อยทำการเข้าซื้อ หรือถ้าใครแบบขี้เกียจรอนะครับ คุณก็ทำการเข้าซื้อในเดือนปัจจุบันได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือถ้าคุณเข้าซื้อในเดือนปัจจุบันเนี่ยแน่นอนต้นทุนมันอาจจะสูง หรือมันอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้คุณย้ำเตือนตัวคุณเองเอาไว้ครับว่าไม่มีใครที่สามารถซื้อได้ถูกที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราดูจากประวัติการตรงนี้เนี่ย stochastic ที่ oversold แล้วเปอร์เซ็นต์ K ตัดขึ้นปุ๊บ นั่นก็คือจังหวะที่สวยจังหวะหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับผม นั่นหมายความว่าจาก time frame month เนี่ยบ่งบอกว่านี่คือจุดสำคัญที่คุณควรจะเข้าซื้อและเก็บสะสมด้วย เช่นเดียวกันนะครับผม โอเค และตอนนี้ครับผมเปิดกราฟของ Time Frame Week กันขึ้นมานะครับ สิ่งที่เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับ เส้นสีชมพูตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ เส้นสีเขียวที่คุณมองเห็นอยู่ตรงนี้คือเส้น เอส เอ็ม เอ สามร้อย นั่นเองนะครับ ในขณะที่ indicator สีเขียวสีแดงที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ มันคือ BTC Puell Multiple นะครับ ในขณะที่โซนสีเขียวตรงนี้นะครับคือ อาร์ เอส ไอ นะครับ และเส้นสีม่วงตรงนี้ครับ William Percent R นะครับ ในขณะที่เส้นสีฟ้าที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันตรงนี้คือ เอ ที อาร์ Normalize นั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนสังเกตนะครับ ลองสังเกตดีๆครับ ตอนที่ Bitcoin มันเกิดการย่อตัวลงมานะครับ มันก็จะเป็นอย่างที่ผมเคยอธิบายในคลิปก่อนๆนะครับว่าพอมันร่วงลงมาปุ๊บเนี่ยดูเหมือนว่าราคาปิดนะครับ ย้ำว่าราคาปิดนะครับมันจะวิ่งอยู่แถวๆโซน เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ในขณะที่ราคา low ที่เรามองเห็นนะ ถ้าเกิดเราทำการลากเส้นสีเขียวตรงนี้ลงมาปุ๊บ คุณจะเห็นว่าเออราคา low เนี่ยที่มันร่วงลงมาตรงนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ สามร้อย นั่นเองนะครับ ลองมาดูจุดถัดมาครับ บริเวณตรงนี้เหมือนกันครับ เกิดการย่อร่วงลงมาก็ไม่ได้ต่ำกว่า เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับสำหรับราคาปิดเนาะ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ราคาปิดก็จะอยู่แถวๆบริเวณเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ในขณะที่ราคา low เนี่ยอาจจะมีต่ำลงมานิดนึงครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ต่ำกว่า เอส เอ็ม เอ สามร้อย นั่นเองนะครับ บริเวณนี้ก็เช่นเดียวกัน นี่คือสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันนะครับ คุณจะเห็นว่าราคาปิดเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะร่วงลงมาหย่อนแถวๆบริเวณเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะแต่ดูเหมือนว่าราคา low ที่เกิดขึ้นเนี่ยเออมันก็ไม่ได้ต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ สามร้อย จริงๆด้วย แสดงว่าตามทฤษฎีนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับ และในจุดปัจจุบันนะครับที่ราคา Bitcoin ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ดูเหมือนว่ามันเริ่มทะยานเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณลองสังเกตครับ ตอนที่ผมบอกว่าราคาปิดเนี่ยมันไม่ต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย นี่ครับ ซึ่งจริงนะพอมันไม่ต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย ปุ๊บเนี่ย แล้วพอมันเกิด bullish engulfing เนี่ย สมมติคุณทำการเข้าซื้ออย่างมากมันก็ร่วงลงมาจริงนะ แต่พอร่วงลงมาจริงเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะทะยานขึ้นไปนะครับ บริเวณตรงนี้เหมือนกันนะครับ มันร่วงลงมาจริงนะครับ อยู่แถวๆบริเวณ เอส เอ็ม เอ สองร้อย เกิด bullish engulfing ถ้าคุณทำการเข้าซื้อนะครับ แล้วมันก็จะทะยานต่อขึ้นไปนั่นเองนะครับ จนกระทั่งสุดท้ายอาจจะมีการร่วงลงมาสักครั้งหนึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะสุดท้ายภาพรวมหรือภาพใหญ่มันก็จะขึ้นทะยาน ในจุดปัจจุบันเนี่ยเราจะบอกได้อย่างชัดเจนนะว่าเออจริงเว้ยตรงเนี้ยมันเกิดบริเวณแถวๆเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย เกิดขึ้นเนาะซึ่งในมุมมองส่วนตัวของผมนะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยตรงนี้เกิด bullish engulfing คุณเลยทำการเข้าซื้อที่แท่งนี้ ซึ่งถ้าคุณทำการเข้าซื้อแท่งนี้เนี่ยคุณจะได้ต้นทุนประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นสี่พันหกร้อย แต่สิ่งที่สำคัญคือถ้าใครไม่ได้เข้าซื้อเนี่ยในมุมมองส่วนตัวของผมนะแท่งสุดท้ายนี่ยังไม่ได้โชว์ confirm สัญญาณนะต้องรอวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะเจ็ดโมงเช้านะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะโชว์สัญญาณ bullish engulfing ได้ไหมนะครับซึ่งถ้าเกิดมันเกิด bullish engulfing และยืนอยู่เหนือ เอส เอ็ม เอ สองร้อย ก็มีโอกาสสูงนะครับที่ราคา Bitcoin หลังจากนี้เดี๋ยวมันจะทะยานต่อ ซึ่งต่อให้มันทะยานต่อแล้วมันร่วงลงมาผมก็มองว่าก็อาจจะร่วงอีกสักครั้งหนึ่งเนาะแต่สุดท้ายมันก็ไม่น่าพ้นเส้น เอส เอ็ม เอ สามร้อย ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยนะครับ เส้น เอส เอ็ม เอ สามร้อย ที่ผมมองเห็นนะครับ จะวิ่งอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน นั่นเอง นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมันย่อลงมาคุณอาจจะได้เห็นนะครับ ต่ำๆก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันครับ สัญญาณ BTC Puell Multiple มันเกิดขึ้นตอนที่ อาร์ เอส ไอ มันเกิดการ Oversold เกิดขึ้น ซึ่งนั่นหมายความว่าจังหวะที่ อาร์ เอส ไอ ตัดขึ้นและ BTC Puell Multiple ยังคงเขียวอยู่นะ นั่นก็คือจังหวะในการเก็บสะสมเข้าซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จนกระทั่งตรงนี้ครับ BTC Puell Multiple ยังเขียวอยู่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเพิ่งตัดแดน Oversold ขึ้นมาเนาะ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะเก็บเข้าซื้อก็ยังเก็บเข้าซื้อได้อยู่เนาะ ในมุมมองส่วนตัวของผมนะ จังหวะที่สวยๆในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งเนาะที่เรียกได้ว่าถ้า เจ็ดโมงเช้าเนี่ยมันขึ้น bullish engulfing นะ เป็นผมผมก็มองว่าเอออาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเก็บสะสมเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ แต่ต้องขอเน้นย้ำนะว่านี่เป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีชื่อว่า Bitcoin นะครับ เพราะฉะนั้นทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะ แต่มุมมองส่วนตัวของผมต้องอย่าลืมนะครับว่าเป็นการลงทุนที่เน้นการมองภาพยาวเป็นหลักนั่นเองนะครับ และอย่างที่บอกครับในคลิปก่อนหน้านะครับ ในส่วนของ William Percent R กับ เอ ที อาร์ Normalize ทุกครั้งที่มันแตะเส้นด้านล่างนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเออจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่คุณควรเก็บสะสมเข้าซื้อเนาะ ผมก็เลยมองภาพว่าเออช่วงของ BTC Puell Multiple ที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยมันคือจังหวะในการเก็บสะสมที่ดีนั่นเองนะครับผม และยิ่งไปกว่านั้นครับ ผมเปิดกราฟ Time Frame Day ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนได้เห็นนะครับ ผมมี pattern pattern หนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ สังเกตกันให้ดีครับ pattern ตรงนี้ครับ ผมเรียกมันนะครับว่า Dead Cat Bounce นั่นเองนะครับ ไอตัว Dead Cat Bounce นะครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนสังเกตดีๆครับ นี่คือกราฟของราคาเนาะ อ่า มันคือจุดที่หนึ่งเนาะ จากกราฟของราคาตรงนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดการร่วงลงมาที่จุดแบบต่ำมากๆนะครับ ในมุมมองส่วนตัวของเรานะครับ แล้วมันก็เกิดการเด้งขึ้นไปนะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ retracement ซึ่งพูดง่ายๆ คุณจะต้องทำการตี Fibonacci มันจะเกิด pattern นี้ครับ เมื่อมันเด้งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเกิดการ reject คือไม่สามารถทะลวงผ่านขึ้นไปได้ พอเกิดการ reject เนี่ยกราฟมันก็จะร่วงลงมาต่ำกว่าจุดเดิมเล็กน้อยนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นของ pattern dead cat bounce ตรงนี้นั่นเองนะครับ พอเรากลับมาดูที่กราฟของเราครับ ผมทำการตี Fibonacci ที่บริเวณตรงนี้นะครับ จุดย่อตรงนี้แล้วร่วงลงมาถึงบริเวณตรงนี้นะครับ อ่าที่จุดต่ำสุด ลองสังเกตดีๆครับ ราคา Bitcoin ที่ตอนนี้ประมาณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย เนี่ย มันมีขึ้นไปถึงเส้นปะบริเวณตรงนี้ ซึ่งเส้นปะตรงนี้ถ้าคุณดูดีๆครับ คุณจะเห็นว่าตรงนี้มันคือแนว retracement ที่ ศูนย์จุดห้า ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมกำลังจะบอกคุณว่าจุดจุดนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญมากๆนะครับ ราคาปิดของ Bitcoin ต้องสามารถทะยานทะลุขึ้นไปได้ มันถึงจะมีโอกาสลุ้นให้ไปต่อเกิดขึ้น แต่ถ้ามันไม่สามารถทะยานผ่านไปได้ครับ นั่นหมายความว่าราคา Bitcoin อาจจะร่วงลงมาก็เป็นไปได้ แต่ในมุมมองส่วนตัวของผมนะ ผมก็มองภาพว่าจุดต่ำสุดที่เราเคยเจอคือประมาณ หนึ่งหมื่น เจ็ดพันห้าร้อย เนาะจากเมื่อกี้ที่ประเมินเนี่ยก็มองไว้ว่าเออมันไม่น่าต่ำกว่าประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะโดยประมาณตรงนี้ก็ต้องมาคอยดูต่อนะว่าเออมันจะเกิด pattern แบบนั้นหรือเปล่าบางคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ Dead Cat Bounce ตัวนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือเปล่าผมก็ย้อนกลับไปให้ดูครับจะบอกว่าจริงๆแล้วในอดีตมันเคยเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมทำการตีฟีโบนัชชีจากตรงนี้นะครับจากจุดยอดตรงนี้ล่วงลงมาที่บริเวณจุดต่ำสุดคือบริเวณแถวๆนี้นะครับซึ่งหมายความว่ายังไงครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับคุณลองสังเกตดีๆจากบริเวณตรงนี้ครับมันพยายามดันตัวเองขึ้นไปจนกระทั่งแถวๆนี้ครับแถวๆนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันมาทดสอบบริเวณเส้นปะตรงนี้ครับก็คือแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ retracement นั่นเองแต่มันไม่ผ่านครับโดนตบลงมาพอโดนตบลงมาคุณจะสังเกตเห็นนะว่าเออกราฟมันร่วงลงมาจริงๆด้วยนะแล้วก็ต่ำกว่าจุดต่ำสุดก่อนหน้าเล็กน้อยนะซึ่งนั่นหมายความว่าในมุมมองส่วนตัวของผมตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าให้มันสามารถผ่านแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ขึ้นไปให้ได้เพราะถ้ามันสามารถผ่านแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับคุณก็จะได้เห็นราคา Bitcoin ทะยานไปต่อแต่ถ้าเกิดมันโดน reject ลงมาก็อาจจะโดนตบกลับลงมา นอกเหนือจากนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตผมทำการวัดระยะนะครับจากจุดต่ำสุดที่เราเคยวัดแนวฟีโบนัชชีเนาะไปจนถึงจุดยอดของราคา Bitcoin ตรงนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบ แท่งนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ แท่งก็คือ หนึ่งพันเจ็ดสิบ วันเนาะ หนึ่งพันเจ็ดสิบ วันเนี่ยถ้าคุณหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับก็จะกลายเป็นประมาณ สองจุดเก้าสาม ปี สองจุดเก้าสาม ปีตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดมันเกิด pattern เดียวกันเลยนะซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้คือมุมมองส่วนตัวมันอาจจะไม่ได้เกิด pattern นี้ผมทำการวัดตรงนี้แบบเดียวกันเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ แท่งตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเส้นปะตรงนี้นะครับคือบริเวณจุดยอดที่ผมคิดว่ามีโอกาสที่ Bitcoin อาจจะพุ่งขึ้นไปนะย้ำว่าไม่น่าจะเกินนี้ในมุมมองส่วนตัวซึ่งถามว่าไอ้จุดยอดตรงนี้เนี่ยมันคือวันที่ประมาณเท่าไหร่ผมขอไปดูที่กราฟ week แล้วกันนะกราฟ week จะบอกว่าแถวๆประมาณ สิบเก้า เมษายนปี สองห้า Bitcoin น่าจะไปจุดยอดอีกครั้งหนึ่งนะไม่เกินนะครับผมคิดว่าไม่น่าเกินวันที่ สิบเก้า กลางปี สองห้า นั่นเองนะครับและนอกเหนือจากนี้ครับผมลองทำการตีเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นมานะครับสิ่งที่ผมมองเห็นจะเป็นลักษณะ pattern แบบนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนลองค่อยๆไล่ตามผมนะนี่ครับพอผมทำการตีเส้น trend line ตรงนี้เนี่ยจากแนวเส้น trend line เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นนะว่าตรงนี้มันชนบริเวณแนวรับตลอดเลยนะครับตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านซึ่งพอผมลองทำการวัดระยะดูนะครับ projection ตรงนี้ขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่าถ้าผมมองว่าถึงจุดตรงนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์หรืออาทิตย์ครึ่งตรงนี้นะกรณีที่ย่อลงมาเฟสแรกเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีร่วงลงมาโดยประมาณนะครับก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันสามารถถีบตัวเองขึ้นไปได้เนี่ยมันจะไปถึงประมาณตรงไหนเหรอในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับถ้ามันดันตัวเองขึ้นไปได้เนี่ยก็คิดว่า สาม มื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นสองพัน ตรงนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมาคอยจับตามองกันดูให้ดีนะว่ามันจะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจำกันได้นะครับ ผมเคยทำการตีเส้น Parabolic Curve ตรงนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ถ้าเราสังเกตกันดีๆนะ เราจะพบเจอนะครับว่าเออจริงว่ะ จาก Parabolic Curve ที่ทำการตีเส้นโค้งตรงนี้เนี่ยเราเห็นชัดมากๆเลยนะว่าราคาของ Bitcoin สุดท้ายเนี่ยมันไม่พ้นนะครับ นี่แนวที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้แนวครั้งที่สองที่มาชนนะครับ ตรงนี้ครั้งที่สามนะครับที่มาชนนะครับ สุดท้ายมันก็ยังไม่ผ่าน ถ้ามันยังลอยตามเส้นนี้ขึ้นไปได้ มันก็ยังมีโอกาสโตขึ้นไปนะครับอย่างต่อเนื่องเนาะ แต่ถ้าเกิดมันหลุดเส้นนี้ลงมาเนี่ยก็แน่นอนครับ เราเคยพูดถึงชัดเจนนะว่าอาจจะร่วงลงมาแถวๆประมาณ สองหมื่น กันเลยทีเดียวนะ ตรงนี้ก็ต้องมาคอยจับตามองกันต่อไปนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับ พอเราทำการตีเส้น trend line อย่างที่ได้พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตดีๆนะ ตรงนี้ครับ พอผมลองทำการตีแนว parallel trend line โดยประมาณขึ้นมานะ เราจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าจากแนว parallel trend line ตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับ จุดที่ค่อนข้างมีความสำคัญมากๆในมุมมองส่วนตัวของผมคือเส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ที่เป็นเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับว่าถ้ามันสามารถผ่านเส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ตรงนี้นะครับ สองหมื่นหกพัน ยืนเหนือขึ้นไปแบบแข็งๆได้เนาะมันก็จะไปพบเจอโซนนิ่งถัดมานะครับซึ่งโซนนิ่งถัดมาเราเคยคุยกันไว้แล้วนะก็คือประมาณ สองหมื่นแปดพัน ไปจนถึง สามหมื่นสองพัน ซึ่งดูเหมือนว่าตะกี้ที่ผม project เอาไว้ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นสองพัน เนี่ยก็จะเห็นว่ามันตรงกับโซนตรงนี้นะครับแล้วถ้าคุณสังเกตนะครับโซนที่เราพูดถึงดูเหมือนจะชนกับแนวเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเองนะครับซึ่ง อี เอ็ม เอ สองร้อย คือเส้นสีเขียวตรงนี้ก็จะเห็นว่าแนวปัจจุบันตอนนี้อยู่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นสองพัน ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ต้องมาคอยจับตามองกันดูให้ดีนะว่าจะสามารถผ่าน Parallel Trend Line แล้วเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับผมสิ่งสำคัญนะครับถ้าคุณสังเกตดีๆตอนที่เส้นสีเหลืองคือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนาะตัดทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ คือเส้นสีส้มนะจะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยมันจะมีโอกาสขึ้นเกิดขึ้นเนาะจากตรงนี้เนี่ยมีขึ้นแล้วแล้วถ้ามันทะยานเหนือเส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ได้ด้วยมันจะพุ่งสูงมากๆเลยแต่สิ่งสำคัญที่ผมเคยบอกเอาไว้คือถ้ามันดันเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ทะยานเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้ด้วยเนี่ยนั่นคือการ confirm ครั้งใหญ่เลยนะว่า Bitcoin จะไปจุดยอดอีกครั้งหนึ่งนะแล้วจนกระทั่งครับถ้าคุณสังเกตดีๆครับจากราคาปิดตรงนี้ครับแล้วมันย่อลงมาเนาะเออพูดง่ายๆราคาปิดมันไม่สามารถยกตัวสูงขึ้นราคาของ Bitcoin ในจังหวะนั้นก็คือจังหวะที่กำลังจะย่อลงนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ครับราคาปิดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ต่ำลงมาเนาะก็เกิดการย่อลงเกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นนะพอมันย่อลงจากที่เราเห็นนะคุณสังเกตดีๆครับตรงนี้ครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตัดทะลุ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ พูดง่ายๆมันกำลังจะขึ้นนะพอ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตัดทะลุ แปดสิบเก้า ด้วยก็เป็นการ confirm ขึ้นอีกครั้งหนึ่งพอทะลุ สองร้อย ด้วยก็ขึ้นยาวเลยจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไปเจอสถานการณ์โควิดเนาะเออมันเลยกลายเป็นว่ามันไม่สามารถดันตัวเองขึ้นไปได้ก่อนนะครับคือเจอข่าวร้ายในระยะสั้นจนจุดจุดนี้ครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตัดทะลุ ห้าสิบ นั่นคือการ confirm ที่บอกว่าเดี๋ยวมันน่าจะขึ้นพอทะลุ แปดสิบเก้า ปุ๊บขึ้นยาวแน่ๆ พอขึ้น สองร้อย นั่นคือการ confirm การขึ้นครั้งใหญ่ ลองมาดูกันครับนี่ครับเห็นไหมจากตรงนี้ครับทะลุ สองร้อย ปุ๊บขึ้นครั้งใหญ่ยาวมาเลยนะครับจนกระทั่งตรงนี้คือจุดยอดนี่คือยอดใหม่จะเห็นว่าจากยอดตรงนี้มายอดใหม่ตรงนี้ยอดใหม่ไม่สามารถเหนือยอดเดิมได้พูดง่ายๆมันไม่สามารถสร้างยอดใหม่ได้พอมันไม่สามารถสร้างยอดใหม่ได้มันเลยเกิดการย่อลงมาอย่างที่เราเห็นอยู่พอมันย่อลงมาตรงนี้ครับเหมือนเดิมครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตัดทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นคือการ confirm ว่าเดี๋ยวมันน่าจะต้องขึ้นนะพอ ยี่สิบ ตรงนี้ตัดทะลุทั้ง แปดสิบเก้า และ สองร้อย เลยเกิดการขึ้นครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เสร็จปุ๊บนี่คือ high นะครับแล้วก็ย่อ high ตรงนี้ลงมาเนาะคือไม่สามารถสร้าง high ใหม่เกิดขึ้นมันก็เลยเกิดการร่วงไหลลงมาอย่างรุนแรงนะครับจนกระทั่งล่าสุดคือบริเวณต่ำสุดแถวๆนี้สิ่งที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคืออะไรครับสังเกตดีๆครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตรงนี้นะครับถ้าคุณซูมดูภาพนะคุณจะเห็นว่าเฮ้ยมันทะลุเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วนี่นะถ้ามันทะลุเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนั่นหมายความว่าโอกาสที่ Bitcoin จะพุ่งขึ้นก็มีอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็อย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะคุณต้องลุ้นให้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ตรงนี้ทะยานทะลุเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้ามันสามารถทะยานไปได้นะครับก็จะเกิดการขึ้นอีกหนึ่งรอบชุดใหญ่เลยนะครับนะถ้าเกิด อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ยิ่งทะลุเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ตรงนี้นะประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นสองพัน สามารถทะยานเหนือไปได้นะครับนั่นก็จะเกิดการขึ้นรอบใหม่ของ Bitcoin อย่างใหญ่เลยนะครับตรงนี้ต้องมาคอยจับตามองกันดูให้ดีนะครับผม
มาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นนะว่ามันมีหลายส่วนเลยนะครับที่ใครหลายๆคนคุณอาจจะประมาทกันอยู่ก็เป็นไปได้แต่ใครหลายๆคนคุณอาจจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นโอกาสอย่างหนึ่งสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นครับก็ต้องขอเน้นย้ำนะว่าอยู่ที่กลยุทธ์ของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะว่าคุณลงทุนในรูปแบบไหนนะครับแต่สุดท้ายและท้ายที่สุดครับอย่าลืมนะครับใช้เงินเย็นของคุณในการลงทุนเท่านั้นนะครับเพื่อลดระดับความเสียหายให้มากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปคลิปนี้ครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสักนิดนึงผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้นะครับแล้วเป็นกำลังใจให้กันผ่านการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม